พลพรรคนักปรุง plus
เราก็จะมีเบคอนนะครับ เบคอนนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นประมาณสัก1เซนติเมตรไว้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้สำคัญอะไรมาก เพราะเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเอามาบิให้มันเป็นชิ้นๆอีกอยู่ดีนะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาสับกระเทียมนะครับ อันนี้ผมก็จะร่นระยะเวลานะครับด้วยการใช้เป็น เครื่องปั่นนะครับ ใส่ลงไปได้เลย โอเคครับ เราก็จะมาเจียวเบคอนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ผมก็จะปรับไฟเบานะครับ แล้วก็เราจะเจียวไปเรื่อยจนเบคอนมันกรอบนะครับ ตอนนี้เบคอนเราสีเข้มดีแล้วนะครับ กรอบดีแล้วเราก็จะ เทออกมานะครับ พักไว้เลย แล้วเราก็จะเอาน้ำมันที่เราเจียวเบคอนนะครับ เทกลับลงไปในกระทะ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอากระเทียมที่เมื่อกี้เราปั่นนะครับ ไว้ ใส่ลงไปนะครับ จะใช้ไฟเบาๆนะครับ ผัดจนกระเทียมเรา สุกดีนะครับ เราจะผัดจนกระเทียมเราเริ่มสุกนะครับ หรือว่านิ่มลงนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องให้มันกรอบเป็นสีทองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอบอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กระเทียมเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ยกออกจากเตาได้เลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราจะไปผสมกับเนยนะครับ แล้วเราก็จะไปเริ่มอบขนมปังกัน ขั้นต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวกระเทียมเรานะครับ หายร้อนจัดๆก่อน ซึ่งใน เวลานี้นะครับ เราก็จะมาเตรียมขนมปังกันนะครับอันนี้เราใช้เป็นขนมปัง เชียบัตต้านะครับ ก็ผมซื้อมามี2แบบนะครับ ก็เลยคิดว่าจะใช้ทั้งคู่เลยนะครับ ก็จะได้เนื้อที่มันแตกต่างกัน เราจะผ่าครึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำขนมปังเรานะครับ ไปอบนะครับ โดยที่เราจะคว่ำด้านที่เราผ่าลงนะครับ แบบนี้นะครับ อบที่อุณหภูมิประมาณ 200 องศาเซลเซียสนะครับ เป็นเวลา 8-10 นาที ตัวอุณหภูมิเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ มันเป็นการแค่อุ่นขนมปังเท่านั้นเองครับ ต่อมานะครับ ในระหว่างที่เรากำลังอบขนมปังอยู่นะครับ เราก็รีบมาทำส่วนถัดไปครับ ก็ใช้ เนยจืดนะครับ อันนี้เราก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องก็ได้นะครับ ตัวกระเทียมผัดที่เมื่อกี้เราทำเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะใช้มะกอกดำของเครสโปนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นมะกอกจากอิตาลีนะครับ มะกอกดำเนี่ยก็จะเป็นมะกอกที่เขาเก็บตอนที่มันสุกเต็มที่นะครับ ก็เลยได้สีแบบนี้นะครับ รสจะเค็มมันนะครับ ก็ตัวมะกอกทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีอยู่2สี สีเขียวกับสีดำนะครับ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะเห็นพวกเอาสีดำเนี่ยมาทำอาหารมากกว่า สีเขียวไปทำเครื่องดื่มนะครับ แต่จริงๆเอามาใช้ทดแทนกันได้เหมือนกันนะครับ ก็จะให้รสชาติที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าอร่อยทั้งคู่ มะกอกดำของเครสโปเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือเป็นเม็ดเนี่ยครับสวยงามนะครับ แล้วก็ไม่แหลกไม่เละนะครับ นี้เราก็จะเอามาสับนะครับ นี้เราก็สับหยาบๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามะกอกดำนะครับ ใส่ลงไปในส่วนผสมเนยกับกระเทียมเรานะครับ ครับตอนนี้ขนมปังเราได้เวลานะครับประมาณเกือบ10 นาทีแล้วผมก็จะพักอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเอาขนมปังมาพักกันครับ พลิกด้านขึ้นมานะครับแล้วก็ ปล่อยให้คลายร้อนลงสักนิดหนึ่งนะครับเราจะได้ทำงานได้ต่อ เมื่อกี้เราใส่กระเทียมลงไปแล้วใส่มะกอกไปแล้วนะครับต่อไปผมก็จะมาปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับต่อมาเราก็จะมาเพิ่มความสดชื่นนะครับด้วยผิวมะนาวครับใช้ผิวเลมอนก็ได้เหมือนกันนะครับขูดลงไปเล็กน้อยครับเพิ่มความอูมามิครับด้วยชีสพาเมซานนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ส่วนผสมเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาไปทาขนมปังกัน จากนั้นนะครับเราก็จะมาขูดชีสพาเมซานนะครับโรยด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาไปอบเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเราจะพักให้มันหายร้อนจัดๆสักแป๊บนึงนะครับเราจะมาเตรียมส่วนถัดไปนั่นก็คือเบคอนกับพาสลีย์นะครับ โอเคครับเราก็จะมาสับนะครับวันนี้ก็สับ หยาบๆพาสลีย์นะครับมาผสมกับเบคอนที่เมื่อกี้เราเจียวไว้นะครับ คลุกเคล้านะครับให้เข้ากันนะครับเราก็จะเอา ตักเบคอนนี่นะครับมาวางไว้บน ขนมปังของเรานะครับ วางนี้ ก็เราอาจจะเอาพวกพาสลีย์ที่เหลืออยู่นะครับมาวางตกแต่งได้นะครับต่อมาก็จะเป็นแบบเหมือน original นะครับเราก็หั่นได้เลย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูขนมปังกระเทียมแบบง่ายๆของเรานะครับ ตัวท็อปปิ้งด้านหน้าเนี่ยครับจริงๆเราสามารถแบบใส่สลับสับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับใครชอบอะไรก็กระหน่ำลงไปได้เลยครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ